จริงๆ ถ้าจากวินิจฉัยของหมอครับก็ตอนเข้าโรงพยาบาลล่าสุดนี้ก็คือ จริงๆไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่านุกอะเขาจะไม่ชอบไม่อยากบอกใครว่า มันไปถึงไหนอาการมันเป็นยังไงแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับว่าผมเองก็ไม่ได้บอกกับนุกทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับว่า มันไปถึงไหนแล้ว ก็จริงๆมันก็หลังจากที่เป็นผ่าเต้านมออกก็เข้าต่อมน้ำเหลืองก็เลาะออกต่อมน้ำเหลืองออกจากข้างหนึ่ง แล้วก็ไปที่สมองแล้วลงมาปอด จริงก็คือตอนนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็ คืออยู่ในระยะแพร่กระจายอะครับ มันก็ไปทุกที่แล้วทีนี้มันก็เข้าไปในทางเลือดทางต่อมน้ำเหลือง จนมันมีภาวะของการที่ลิ่มเลือดอุดตันที่ปอด น้องก็เลย หายใจเหนื่อยอะครับเหนื่อยแล้วก็ หายใจไม่ออก แล้วก็หลับ
ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลครั้งสุดท้ายล่าสุดอะอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหน
เข้าไปตั้งแต่วันที่ เข้าไปที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่7นะฮะ
กุมภา
7 นี้
มีนา
7 มีนาครับก็เกือบเดือนครับก็ เดิมทีคุณหมอบอกว่าถ้ารักษาไวรัสที่ปอดมันเป็นพอดีภูมิเขาตกมากๆครับมันก็เกิดภาวะอะไรแทรกซ้อนได้เยอะก็ล่าสุดที่เข้าไปก็เป็น ไวรัสที่ปอดด้วยเป็นฝ้าเอ็กซเรย์มาก็เห็นเป็นฝ้าที่ปอด เขาก็เลยไปวินิจฉัยแล้วก็น่าจะเป็นตัวไวรัสก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อ พอให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ย มันก็ต้องชะลอการให้คีโมอีกครั้งหนึ่งไป มันใช้เวลาเดือนเกือบเดือนนะครับ พอให้คีโมล่าช้ามันก็โตขึ้นพอโตขึ้นมันก็เลยทำให้ภาวะต่างๆนานามันแทรกซ้อนมาเยอะมากก็อย่างที่บอกว่ามันก็เลยมีลิ่มเลือดที่มันอุดตันที่ปอดก็เลยหายใจไม่ออกครับ
อย่างคีโมที่ให้ตอนเนี้ยค่ะเป็นคีโมในส่วนไหนคะ
เริ่มต้นตอนแรกเลยนี่ก็เอาผ่าตัดนมผ่าตัดเต้าออกนะครับผ่าตัดเต้าออกเสร็จแล้วก็พอเช็คเจอ
อ่า ที่สมอง
พอเช็คเจอพวกต่อมน้ำเหลืองก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของ เต้านมและปอด
แล้วเออ
นะครับก็เลยต้องไปให้คีโม
ก็คือรักษาภาพรวม
ครับให้คีโมเสร็จปั๊บเจอสมอง เจอที่สมองก็ต้องฉายแสงอีกตอนนั้นให้คีโมไป18ครั้งฉายแสงอีก10ครั้ง นะครับแล้วก็จริงๆต้องให้คีโมแบบ รับประทานให้คีโมแบบกินเม็ดเป็นยาเม็ด อีกรอบหนึ่งซึ่งยังไม่ทันได้ให้ครับเพราะว่า เราต้องรักษาไวรัสที่ปอดอย่างที่บอกครับ
แต่เห็นว่าจริงๆเหมือนจะได้กลับบ้านแล้ว
คือคุณหมอบอกว่าหน้า 29-30 เนี้ยน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ได้กลับบ้านเพราะไวรัสที่ปอดที่มันมีค่าของไวรัสประมาณ 30,000 ล่าสุดหมอบอกว่ามันเหลือแค่200ถ้าเหลือ50หมอให้กลับบ้านเลยแล้วก็ยาคีโมก็ให้กินเอา ให้กลับไปกินได้เพราะมันเป็นยากินนะฮะแต่ พอเขาบอกว่ามันเป็นภาวะเฉียบพลันมาก คือมันไม่ ตรวจไม่รู้มาก่อนว่ามันจะมีภาวะของลิ่มเลือดที่มันแข็งตัวแล้วไปอุดตัน
คือนุ๊กซี่นอนหลับไปเลยไหมคะ
คือพยาบาลบอกว่า ก่อนที่ผมพอดีผมต้องออกไปทำงานในคืนนั้นออกไปทำงานเสร็จแล้วอีกคืนนึงเนี่ย คืนต่อมาผมก็จ้างพยาบาลเขาเฝ้านะครับ พยาบาลเขาบอกว่า เขาโทรมาหาบอกว่าพี่ปูพี่นุ๊กไม่ไหวแล้ว พี่นุ๊กแบบว่าเหนื่อยมาก แล้วก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไป แล้วพอสักพักผมโทรกลับไปหาเขาอีกทีว่าผมจะเข้าได้ไหมเพราะโรงพยาบาลจะต้องมีการตรวจ
อ๋อ
RT-PCR ก่อนเข้า ก็ยังไม่ทันได้ตรวจแหละครับผมก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้น ATK อย่างเดียวได้ไหม ATK ที่ฉุกเฉินของโรงพยาบาลเขาบอกได้แหละเพราะว่าตอนนี้ น่าจะต้องรีบมาแล้ว ก็เลยรีบขึ้นไป พอขึ้นไปเขาก็
ไม่ทัน
ปั๊มหัวใจแล้ว
ประมาณกี่ทุ่มพี่หนู ประมาณกี่ทุ่ม
เขาปั๊มหัวใจอยู่ประมาณ10 ครั้งครับ แล้วก็จนหมอบอกว่าก็ต้องถ้าสมมุติว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอให้เขาถ้าสมมุติว่าเขาจะ ไม่ไหวแล้วชีพจรเขาอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆ หยุดเมื่อไหร่อ่ะหมอก็ต้องปล่อย
ตอนนั้นไปถึงได้คุยอะไรกับน้องบอกกับน้องไงไหม
เขาเคยพูดกับผมไว้ว่า ถ้าอยู่ในภาวะนี้ อย่าปล่อยให้เขาแบบรู้เรื่องแต่ทำอะไรไม่ได้ ให้ถอดท่อ แล้วก็ปล่อยเขาไป
อันนี้คือ
พูดไว้นานเลย
ประมาณเดือนนึงครับ
ที่ผ่านมาเขาต่อสู้
สู้เยอะมากสู้มาเยอะมากแล้วก็ จิตใจดีแข็งแรงแล้วก็ พยายามไม่อยากให้ใครเป็นห่วง
ค่ะ
ไม่อยากให้คนใกล้ตัวแม้แต่คุณแม่ผมหรือว่าพี่น้องผมอะไรที่อยู่บ้านใกล้ๆกันอย่างเงี้ยหรือว่าคุณพ่อเขาเองคุณแม่เขาเอง เขาก็บอกผมว่าอย่าไปบอก
ค่ะ
พ่อบอกแม่นะว่าตอนนี้เราไปถึงไหนแล้วเป็นอะไรบ้างแล้วเพราะว่าไม่อยากให้เขาเป็นห่วง
ค่ะคือเขาไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงเขามาก
เขาไม่อยากให้ใครเป็นห่วงเลยไม่อยากให้แม้กระทั่งเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนก็แล้วแต่เขาก็ยังไม่อยากที่จะ ให้สัมภาษณ์เพราะว่าเขากลัวว่า จะว่าสัมภาษณ์ไปปั๊บเนี่ย ปากต่อปากไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่จะเสียใจมากแล้วถ้าเกิดทุกคนเสียใจเนี่ยเราก็ต้องโทรมาหาเขา เขาจะวีคมากๆเขาจะรู้สึกแบบเขาก็
อ๋อกำลังใจดีตลอด
กำลัง ใช่เขากำลังใจดีมาตลอดเขาปกติเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วเขาก็คิดถึงแบบคนอื่นก่อนที่คิดถึงตัวเอง
อย่างพี่ปูเองต้องสร้างพลังบวกให้น้องขนาดไหนเพราะว่าอย่างมันก็คงรู้สึกไม่ได้ดีแต่ว่าเราก็ต้องคอยแบบอยู่ข้างเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ เคยอยู่ด้วยกันแบบสนุกสนานนะครับแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องมาอยู่แบบดูแลกันในแบบที่ ต้องไม่บอกว่าเขาสภาพเขาเป็นยังไงต้องไม่บอกว่า เขาแตกต่างจากเมื่อก่อนไหม เพราะว่าพอมันเป็นโรคแล้วเนี่ยมันก็ สภาพร่างกายมันเปลี่ยนไปเยอะ เขาเองยังไม่อยากรู้เลยว่าตัวเองไปถึงไหนอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ ก็ บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็หายอย่างสมมติตัวบวมเดี๋ยวมันก็หาย ถ้าไม่มีแรงเดี๋ยววันนึงกินโปรตีนเยอะๆนะเดี๋ยวก็มีแรงขึ้นมาอะไรเงี้ยก็พยายามนะครับ เป็นแบบว่าทีละ step ทีละ step ไปเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้โรคแบบนี้ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกที่คุณหมอก็บอกว่า ก็ต้องประมาณสักปีนึงอะไรเงี้ยครับแต่มัน นี่ไม่ถึงเดือน
เขามีร้องไห้มีท้อกับพี่ปูพูด
มีบ่อย บ่อยร้องไห้แบบ เขาอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากกลับไปหาคนนู้นอยากกลับไปหาคนนี้แม้กระทั่งหมาที่บ้าน ดูรูปหมาก็ร้องไห้
เคย เห็นพี่ปูบอกว่าจริงๆถ้าหายก็อยากจะมีข่าวดีมีงานแต่งใช่ไหมคะ
ก็ เนี่ยครับก็ไม่ทัน
อันนั้นเป็นสิ่งที่พี่ปูคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่แต่ผมคิดไว้จริงๆผมคิดไว้ด้วยซ้ำว่าถ้าเขาอาการแค่ดีขึ้นกว่านี้นิดนึง เพราะเขาพูดตลอดเวลาว่าเขาอยากมีงานแต่งงาน เล็กๆแบบไหนก็ได้เอาแบบเท่าที่
กำลังไม่ได้
ทำได้ณตอนนี้นะครับ
จริงๆมีแผนไว้ไหมคะว่าจะเป็นเมื่อไหร่ปูเอง
ผมก็คิดไว้แต่ผมก็รอดูว่าเขาจะไหวไหม ก็คือความฝันของเขาเลย
แต่เสียดายไหมคะที่มันยังไม่ทันได้จัด
ใช่ เสียดายจริงเพราะว่าผมคิดว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลมาแค่เนี้ย ครั้งเนี้ย จัดเล็กๆกันเนาะสนุกๆก็ตามมีครอบครัวซึ่งกันและกันนะแล้วก็มี พี่น้องเท่านั้นเลยเล็กๆเลย
ได้บอกเขา ยังไงบ้างก่อนที่เขาจะไป เมื่อวานเมื่อคืน
ไม่ทันได้พูดอะไร ไม่ทันได้พูดเลยเพราะทุกอย่างมัน
มันเร็วมาก
พรึบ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 มาหมดเลยคุณหมอพยาบาลมาเป็น10แล้วก็ ผมเข้าไปก็คือ เห็นแต่ภาพการปั๊มหัวใจอย่างเดียวครับ
ช่วง
ใช่ครับเขาก็ที่เขาแบบ เขาบอกเขา ที่เขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาห่วงเราเพราะว่าเขาอยากดูแลเราเพราะว่าวันที่เราเดินทางเข้ามาเจอกันเขาบอกว่า เนี่ยหนูจะได้ดูแลพี่ไปเพราะพี่อายุเยอะแล้ว
อืม
<laughs> เดี๋ยวหนูจะเป็นดูแลพี่แก่ๆไปเดี๋ยวหนูจะดูแลเองนะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ ในเรื่อง ทำเพจด้วยกันทำอะไรด้วยกันเขาบอกเดี๋ยวหนูหางานมาให้พี่เยอะๆนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งตอนที่เข้าไปค่ารักษา การเจ็บไข้ได้ป่วยเขาบอกว่าตอนนี้พี่ออกไปก่อนนะเดี๋ยวหนูออกมาแล้วหนูแข็งแรงหนูจะหาเงินให้พี่เยอะๆเขาบอกเขาคิดเยอะมากกับเรื่องพวกนี้ซึ่ง
ค่ะ
เขามีความตั้งใจที่จะดูแลเราเขาไม่อยากให้เราเหนื่อย พอเห็นเราเหนื่อยจะต้องไปทำนู่นทำนี่อะไรเขาก็รู้สึกว่าแทนที่เขาจะได้ดูแลเราเรากลับต้องไปดูแลเขา
หลายคนเป็นห่วงพี่ปูตอนนี้ค่ะแบบ
สภาพ
ใช่พี่ปูเอง
พี่ปูแบบ
แข็งแรง
แข็งแรงเบอร์ไหนอะ
พี่ปูจะเหงา
ตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยหรอกครับแต่คิดว่ามันก็น่าจะดีมันก็น่าจะดีขึ้นแต่ชั่วโมงนี้บอกตรงๆว่าเรายังคิดอะไรไม่ออกครับ
ค่ะ
กับความรักของนุ๊กซี่อะค่ะถือเป็นรักแท้ของปู
ใช่ ก็ถือว่าที่สุดแล้วนะครับของชีวิตตอนนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าด้วยเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องด้วยเรื่องที่มันถึงวัยหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้เรื่องด้วยว่าความดีของเขาไม่รู้ด้วยอะไรหลายอย่างมันทำให้แบบว่ามันรู้สึก ที่สุดครับ
อยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้ไปตลอด
ก็คงได้อยู่ตลอดแหละก็ตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่ เขาก็รู้เขาว่าเราก็ยังไงผมก็มีเขาตลอด
แต่ถือว่าวันนี้เขาก็ไม่เจ็บไม่ทรมาน
ตอนนี้เขาก็สบายแล้วแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนด้วยนะที่เอ็นดูน้องนุ๊กแล้ว ก็สนใจในเรื่องราวของน้องนุ๊กมาตลอดนะครับขอบคุณมากๆ
ถึงแฟนคลับหน่อยก็ได้ค่ะผ่านบอกแฟนๆที่แบบ
ส่งความกำลังใจ
ส่งกำลังใจมาตลอด
ใช่ก็ขอบคุณ ขอบคุณคุณหมอพยาบาลเลยที่รักษาน้องนุ๊กมาตลอดนะครับแล้วก็คอยดูแลมาแล้วก็แฟนคลับทั้งหลายแหละที่ไม่ว่านุ๊กจะลงในโซเชียลอะไรใดๆไป ก็จะมีแต่คนมาให้กำลังใจแล้วก็สมาคมที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งที่ ยึดนุ๊กเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับคนที่เป็นมะเร็ง
แรงบันดาลใจ
ทั่วประเทศนะครับ ก็ถ้าเป็นแล้วมันก็ต้องสู้แบบนุ๊กเนี่ยแหละครับก็สู้แบบเขาถึงแม้ว่าวันนึงจะมันยังไงก็แล้วแต่บางคนก็หายนะแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้โชคดีทุกคนไปอย่างนุ๊กนี่ก็สู้เต็มที่ถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองก็ไม่ใช่เป็นคนโชคดีครับแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ คนที่ผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกๆคนด้วยแล้วกันครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของน้องนุ๊กแทนน้องนุ๊กด้วยครับ
พี่ปูขาหลังจากนี้จะจัดการยังไงกับ ต่อไป step ต่อไปค่ะ
หลังจากฌาปนกิจอะค่ะจะวางแผนลอยอังคารหรืออะไรยังไงที่ไหน
ไปก็ลอยอังคารเขาก็ตามนุ๊กก็ชอบทะเลผมก็คิดว่าไปทะเลแต่ทีเนี้ยกำลังคุยกับสองบ้านอยู่นะครับกับคุณพ่อคุณแม่ฝั่งของน้องนุ๊กด้วยว่าจะเป็นที่ไหนเพราะว่า
คุยกันอยู่ว่าที่ไหน
ชีวิตเขามีแต่ทะเล
อืม
ก็เห็นเนาะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็
อืม
สวยๆครับ
ครับ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณพี่ปู
เดี๋ยวขอบคุณพี่ปู
ขอบคุณนะครับพี่
ค่ะ
นะคะ
ปู
ขอบคุณพี่ๆทุกคนเพื่อนๆน้องๆ
ปูค่ะ
พี่ปูตรวจเจอ
ทุกๆคน